ก็กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับ นี่เราคือ map Blue Lock Rivals ทุกคน นี่ผมก็จะมาเล่นตัวของ Rin นะทุกคนผมเพิ่งผมได้มานะ ก็ ไปดูคลิปกันเลยทุกคน let's go ไม่เข้า เหี้ยไม่เข้าเฉย
อิซึงิมันดีนะ ไม่ดีเปล่าวะ
เจอพี่แน่น้อง พี่ไปฝึกมาแล้ว Let's go เอาว่ะเล่นเดียวอ่ะโอ้ย ผมตัดบอลดีน้อง ชิบหายแล้วกู เฮ้ย เฮ้ย เอา เอาไปเนี่ย เชแม่งเล่นลินด้วย แล้วก็เข้าดีครับอุ้ยไม่เข้า เฮ้ย สวยกูดิสวยกู เออ เฮ้ยคิงว่ะ บาโล ฮึบเตะไปแล้วโอ้ย สวยครับพี่ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่ ไม่บอกครับพี่ มาดิมาดิ มาดิ เออร้อยสไลด์แล้วสไลด์ เฮีย เรียบร้อยโดนปิดดิโดนกูปิดไอเด็ก โดนกูปิดไอเด็ก เรียบร้อย assist นะครับ assist โอ้ โหย ไม่เตะเข้าไปแล้วอ่ะไอ้ Rin ด้วย เอาว่ะคิงมาแล้วโอ้คิงกู มึงปิดตัวนั้นดิ สวยเพื่อน สวยเพื่อน แก้มือมันแก้มือเออ ไอ้เหี้ยสกัดบอลเฉย เอ้ยมึงเห็นกูปะเนี่ยเอ้ย เอ้ย มึงเห็นกูไหมเออสวย นี่ลูกพ่อ โอ้ยเฮียไปเข้าโอโตเฮล เอ้ยโอ้ผิดพลาดทางเทคนิคเอ้ยเหี้ย สวย เอาสวยพี่ แม่งเขินเลยไม่เข้าเมื่อกี้เขินเลย เอาดิเอาดิเอ้ยตบแล้วว่ะปึ๊บนี่ไงโดนกูเสียไป แล้วกูเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยเอ้ยเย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 ้ยยึบปึ๊บบับปึ๊บบับไอ้ไม่โดนกูหรอก ปึ๊บ ไปไปไป สวย เฮ้ยไม่เข้า ไปไหนวะ เชี่ย ชิบหายละ เข้าเอง เข้าเอง เข้าเข้าเอง เอ้า สวย มาแล้ววะ เข้าไปเนี่ยว่าไม่เข้าว่ะ เรียบร้อย มึงก็ง้างนานไป เฮ้ยกูเสียบเฮ้ยไม่ได้ สวยเฮ้ยเลือดเตะเลือดเตะ อ้าวฮะ เตะเหี้ยว เออ โอ้ยกูว่างนะเพื่อน เฮ้ย เชดมาแล้วว่ะอังกฤษแล้ว อ้าว อุ้ย เรียบร้อยเซฟครับ อ๋อเป็นซาเอะนี่มา โกเป็นซาเอะนี่มา เวลาครับหมดเวลาครับผม อุ้ย เอาดีครับเอาดีครับเอ้ยเรียบร้อย <laughs> ไปก็หมูดีครับพี่ เรียบร้อยครับพี่ โอ้ชิวๆอ่ะพี่ ทำอะไรอะ ฮะ ยิงกูตัวเองเหรอ What the hell เฮ้ยบอกกู ไม่ให้อ่ะ ว้าวกดผิดไอ้เหี้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เฮ้ย ปึ๊บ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 แปะ โอ้ย กูก็ยิงดิ <laughs> เข่าอะไรไงก่อนวะไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 มาครับมาครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว อ้าว ทำอะไรเนี่ย ขอฟันคงนะคนสวยๆเรียบร้อย เอาว่ะโชว์ว่ะ ปึ๊บจึ๊บอ้าวแม่งโกรับได้ เอาให้กูเฉยกูขอแล้วกันนิ่มๆครับนิ่มๆ แม่ ชนะแล้วครับผมโอ้โห easy ใช่ไหม ใส่ได้กองหน้าเนี่ย เอามาเว้ย ปึ๊บ ปึ๊บเอาเว้ย อุ้ย ไม่เข้า สวัสดีครับพี่ มีส่งไม่ส่งเฮ้ย แล้วกูโดนแล้วไง แล้วกูโดนแล้วไง โอ้โหย เออเอ้ยเอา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  เมื่อกี้อะไรวะ มึงส่งไปไหนเนี่ย อันนี้อันนี้ อันนี้เอ้าพี่จะส่งให้ ชิบหายละ ฮะ อะไรวะ อ๋อ ครับพี่ครับพี่ อันติได้พี่อันติได้พี่ เอ้า อันติวะ โอ้ย กูทีมกูจะแพ้เลยเนี่ย เชี่ย เชี่ย เอาใหม่เว้ย เอาใหม่เว้ยเรียบร้อย แล้วกูเลี้ยวแล้วกูเลี้ยว กูเลี้ยวหลอก แล้วกูเลี้ยวหลอก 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 แล้วกูเลี้ยวหลอกแล้วกูก็ เตะไปเลยผ่านโค้งๆเย้ อุ้ย เฮ้ย อีเหี้ยโคตรเท่เป็นโดดรับบอลเมื่อกี้ เอาว่ะ อุ้ย อุ้ยไม่เข้าแล้วกูได้แล้วกูก็เตะแล้วกูก็ เข้าดิ นิ่มๆครับนิ่มๆ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละ เชี่ยไม่เข้า แม่งเมื่อกี้รีบไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเซฟเซฟตัวเอาเอากูเรา เหลือพี่เหลือพี่ เหลือพี่ อะไรพี่เหลือพี่ โอ้ แต่แรงก็หมดว่ะ แต่แรงก็หมด แรงหมดนะพี่ เฮ้ย ชิบหายละ โอ้โห โอ้โห แล้วกูได้เออ เอาเฮีย ทำไมกูไม่ได้อันติทุกรอบเลยวะ เฮ้ย ได้อันติกันบ่อยไว้เฮียกูไม่ได้อันติเลย ไม่เข้าไม่เข้า แล้วกูเพิ่งได้อันติเดี๋ยวเนี่ย ขอหน่อยเว้ย โอ้ยเฮียเข้าตอนท้ายพอดี ไม่เข้าตอนหมดเวลาพอดีเลย